สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ ปลาก็ขับรถมาเที่ยวต่อยังคงอยู่ในภูเก็ตอยู่นะคะ อยู่เกาะภูเก็ตอยู่ นี่ก็คือ วัดสิเหร่ค่ะ วัดสิเหร่อยู่ อยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ข้างบนนี้ขับรถขึ้นมาได้เลย แล้วก็เดินต่อขึ้นมาอีกนิดเดียว ก็จะมีพระนอนองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นลานให้เดินรอบๆนะ แล้วตรงนี้เขาเป็นจุด viewpoint จุดที่สามนะคะ ชื่อว่า สิเหร่ viewpoint หรือว่า จุดชมวิวเกาะสิเหร่นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่นี่มี ไฮไลท์ก็คือพระธาตุอินแขวนนะคะ เป็นองค์จำลองนะคะ นี่ นี่เลย งดงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆ ทุกคน ทุกท่าน พร้อมกับวิวของเมืองภูเก็ตนะคะ คือที่นี่ดูเงียบมาก ดูเหมือนไม่ค่อยมีใครมาเลยอะ แต่สวยมากเลยอะ คือสวยจริงๆ งดงามค่ะ เห็นแบบวิวทิวทัศน์ รอบๆเลยนะคะ งดงามจริงๆเลยอ่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วทั้งได้ทำบุญด้วย ได้มาชมวิวน้ำทะเลสีสวยๆ เห็นเมืองภูเก็ตด้วย นะคะ ค่ะ นี่ก็คือวิวรอบๆบน ด้านบนนี้นะคะ พาเดินดูรอบๆเลยค่ะ และนี่ก็คือทางเดินที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ไม่ได้สูงมากมายขนาดนั้นนะคะ แค่พอเหนื่อยนิดหน่อย ค่ะ และนี่ก็คือประตูวิหารที่มีองค์พระนอนอยู่ที่เข้าไปไหว้พระเมื่อกี้นะคะ เฮ้ยหนูนอนสบายเลยคะหืม นอนสบายใจเลยหืม นี่ก็คือเดินลงมาตรงที่ที่เราขับรถขึ้นมาจอดนะคะ เมื่อกี้ที่เรา ขึ้นไปก็อยู่ตรงข้างบนนู้นนะคะ ตึกข้างบนนั่นแหละ ไม่ได้เดินอะไรไกลมากนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างตรงรอบตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่ารถขับวนได้นะคะ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อทางลงและ แล้วเดี๋ยวก็จะลงแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ จบคลิปวัดสิเหร่ viewpoint จุดที่สามของภูเก็ตนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันที่ ที่หน้าค่ะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ สำหรับภูเก็ตทริปนี้นะคะ ค่ะตอน สำหรับ ทริปนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ